สวัสดีครับ วันที่ สิบแปด ตุลาคมวันศุกร์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันศุกร์แห่งชาตินะครับ ก็ยังเป็นในเดือนตุลาคมที่ เราจะคุยในเรื่องของ คอนเทนต์ สิ่งที่พ่อเราสอนไว้นะครับ ประมาณนั้นที่พยายาม ชูในการโพสต์ตอนเช้าแต่ละวันแต่ละวันอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมาคุยต่อเนื่องกับเมื่อวานนะครับ อีกนิดนึงในเรื่องของมูลค่าของช่องทาง โกโก้ แล้วก็เรื่องการเงินนะครับ ช่องทางการตลาดแล้วก็เรื่องการเงิน ก็ วันนี้ตอนเช้าทุกปกติผมจะมีเช็คความทรงจำนะครับใน Facebook เนาะนะครับ ผมจะเช็คความทรงจำว่า เมื่ออดีตไล่ย้อนไปกิจกรรมนะครับ ไล่ไปทุกปีทุกปีจนถึงความทรงจำสุดท้ายเนี่ยนะครับว่า มีอะไรที่เกิดขึ้นเมื่อในอดีตบ้าง ก็มีอีกความทรงจำหนึ่งที่ ผมได้ไปดูแล้วก็ย้อนกลับไปในดูใน YouTube ด้วย ก็คือประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผมออกมาทำคลิปว่า อย่าเพิ่งตัดสินใจตัดโกโก้ทิ้ง และสิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือว่า เราต้องบอกให้คนอื่นรู้ให้โลกรู้ว่าเราปลูกอะไรนะครับ เราทำอะไรอยู่นะครับ เรามีอะไรที่จะต้องการขาย คนที่บอกไม่มีที่ขายที่ขายนะวันนี้เราได้ได้บอกใครๆหรือยังว่าเรามีอะไรที่จะขายบ้าง มีแต่บ่นแต่ไม่ได้บอกครับว่ามี เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ปลูกที่ไหนทุกอะไรยังไง อันนี้ผมออกมา ประชาสัมพันธ์ตอนนั้นก็หลายๆคนก็นำไปทำ ทุกวันนี้ ไม่ได้ตัดโกโก้ทิ้งและไม่พอขาย แต่คนไม่เข้าถึงนะครับ โอกาสตรงนั้นแล้วไม่ได้ถูกการบอกต่อ ก็หลายๆคนก็ถอดใจและตัดโกโก้ทิ้งตอนนี้ ต้องมาลองเสียดายเพราะว่ากว่าโกโก้จะได้ผลผลิตแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็แปดปีนะนะครับ กว่าจะได้ผลผลิตแบบนี้นะครับ ก็ สองถึงสาม ปีถ้าจะมาเริ่มปลูกใหม่ นะครับ ก็น่าเสียดายในโอกาสครับ ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่ผมเก็บรวบรวมข้อมูลของผู้ที่ยังไม่สามารถที่จะหาที่ขายได้ก็เก็บข้อมูลไว้นะครับ เก็บข้อมูลเป็น Data ไว้เรียบร้อยนะครับ รวมไปถึง จะมีผู้ประสานงานมาก็คือเป็นกลุ่มของผู้ปลูกโกโก้ที่เป็นกลุ่มอยู่แล้วโดยระดับผู้นำติดต่อเข้ามา มันก็เลยเป็นช่วงหนึ่งที่โอกาสที่ว่าเราได้เก็บข้อมูลเรื่องนี้ไว้ด้วย แล้วก็ได้สอบถามนะครับ ทุกคนที่ติดต่อเข้ามาผมได้โทรติดต่อกลับ ก็จะได้สอบถามเก็บข้อมูลว่าทำที่ไหนทำอย่างไรทำเมื่อไหร่กับใครนะครับ เป็นปัญหาอะไรยังไงก็จะเก็บ Data ข้อมูลแล้วก็ทำให้เกิดความรู้จักแล้วก็ติดตามกันมาตั้งแต่นั้นมานะครับ ก็ขยายวงออกไปเยอะมากขึ้น ข้อมูลเหล่านี้ครับที่ผมบอกว่าผมเอามาใช้เป็นตัวเลขประเมินครับว่าแต่ละผู้ส่งเสริมแต่ละการปลูกแต่ละผู้ปลูกนะครับ มีปริมาณต้นโกโก้ตามที่ผม ประเมินไว้จริงหรือไม่นะครับ ก็ใครอยากสงสัยก็เข้าไปดูในโพสต์อีกทีหนึ่งในเรื่องของ จำนวนปริมาณที่ผมประเมินไว้ว่ามีประมาณ ห้าสิบ ล้านต้นที่ลงปลูกไปตั้งแต่ปี คือข้อมูลเดิมมันมีอยู่ ห้าแสน ต้นที่ปลูกอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนปี ห้าแปด เนาะนะครับ แล้วก็ ในหลังจากปีห้าแปดมาจนถึงปีหกสามที่ผมเก็บข้อมูลนะครับปีหกสามเพราะว่าช่วงเข้าโควิดเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่ได้เดินทางสื่อสารอะไรเลยนะครับจะปลูกก็ยากแต่ก็มีคนปลูกอยู่นะหลังปีหกสามมาก็มีคนปลูกอยู่ครับ ก็ถือว่าในช่วงนั้นนะครับเก็บข้อมูลมาก็ได้รู้ว่าโกโก้เนี่ยครับเกิดจากบริษัทส่งเสริมผู้ส่งเสริมหรือ กลุ่มหรือองค์กรที่ไปส่งเสริมหรือการปลูกตามกระแสเนี่ยนะครับมีปริมาณถึงห้าสิบล้านต้นทีนี้ปลูกด้วยความไม่เข้าใจหลายที่ก็จะมีอัตราการรอดที่น้อยแม้แต่ทางผมเองนะครับในฐานะเป็นผู้ส่งเสริมด้วยก็ขนาดกำชับนะครับแล้วก็สัมภาษณ์ก่อนปลูกก็ยังมีอัตราการรอดแค่เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเอาตัวเลขของผมเนี่ยเป็นตัวประเมิน ว่ามีโกโก้อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีประมาณคร่าวๆก็เหลืออยู่ประมาณสักสามสิบก็เหลืออยู่เอ่อสามสิบเอ้ห้าสิบล้านต้นก็เหลืออยู่สามสิบล้านต้นแล้วตีกรอบลงมาอีกครับว่าผมจะนำต้นโกโก้มาบริหารการจัดการอยู่เริ่มต้นที่สิบล้านต้นไอ้ตัวสิบล้านต้นนี่แหละครับมันเป็นที่ไปที่มาที่ผมทำงานโชว์โชว์โชว์เข้าไประบบพยายามพูดไปให้ได้ให้ให้ทางสื่อหรือโซเชียลได้เห็นว่าเราจะบริหารจัดการยังไงให้เกิดมูลค่าไม่ใช่แค่พืชทางเลือกและเพื่อแก้ปัญหา กับโกโก้หลายๆอย่างด้วยนะครับไม่ใช่ว่าปลูกแล้วหวังจะได้ราคาดีแต่ไม่มีคุณภาพหรือ หรือรักษาให้อัตราการรอดมันไม่ได้วันนี้ผมถึงทำคลิปเห็นไหมฮะปลูกแปดปีมันยังยืนต้นตายเลยเพราะสาเหตุอะไรเงี้ยครับมันต้องหาวิธีการจัดการเพื่อให้เกิดความยั่งยืนด้วยไอ้ตัวนี้แหละครับที่พยายามทำต่อเนื่องเสมอมานะครับโดยพยายามทำออกไปในสื่อของ Facebook เนี่ยนะครับให้เป็นช่องทางให้ติดตามว่า เอ่อ เป็นแยกเป็นอัลบั้มเป็นบทนะครับเป็นเป็นเป็นแยกอัลบั้มชัดเจนว่าศึกษาประมาณไหนยังไงคนเข้าไปศึกษาผมก็เข้าไปในอัลบั้มแล้วก็จะเป็นเรื่องของแต่ละหัวข้ออัลบั้มไปก็เหมือนบทหนังสือนะครับเราสามารถเข้าไปดูโพสต์ย้อนหลังได้ต่างๆได้นี่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่พยายามผลักดันและทำมาตลอดเนาะนะครับรวมถึง YouTube เองก็พยายามปัก ก็เรียกว่า คำให้ค้นหาให้เจอนะครับโดยเฉพาะเนื้อเรื่องนะครับหัวข้อเรื่องนะครับก็เรียกว่า แฮชแท็กนะครับแฮชแท็กคำนะครับนะครับคอนเทนต์คำนะครับเพื่อที่จะให้คน ค้นเข้ามาแล้วมันได้เจอนะครับหลายๆคลิปก็มีคนดูหลายหมื่นนะครับหลายหมื่นนะครับก็ก็ไม่ได้บอกว่าจะมาทำเป็นยูทูบยูทูบเบอร์แต่ว่าอยากจะทำให้เป็นสื่อช่องทางหนึ่งเพื่อพัฒนาต่อในในในบุคคลหนึ่งนะครับทีนี้ การเตรียมงานตอนนี้ก็เข้มงวดไปถึงนะครับว่าเพราะว่าเม็ดเงินมันจะลงมาแล้วเนาะเม็ดเงินในเรื่องการจัดการมันจะลงมาแล้วนะครับมูลค่ามันเยอะมากพอสมควรมันต้องมากำกับเรื่องของการบริหารการจัดการนะครับเพราะเงินมันจะผ่านลงไปถึง ผู้ปลูกโกโก้โดยก็จะผ่านไปถึงกลุ่มผู้ปลูกโกโก้แต่ละพื้นที่แล้วเกิดการกระจายงานเกิดการจ้างงานในพื้นที่นะครับเกิดการสร้างรายได้ในพื้นที่ด้วยนะครับผมเองต้องมาวางโครงสร้างโดยเฉพาะระบบการจ่ายเงินนะครับระบบการเงินเนี่ยนะครับมันต้องระมัดระวังหลายๆเรื่องด้วยที่เป็นเหตุอยู่ตอนทุกวันนี้ก็เพราะเรื่องเงินนะครับที่เป็นเหตุในกระแสนี้ก็เป็นเพราะเรื่องเงินเพราะนั้นถ้าไม่รัดกุมตั้งแต่แรกมันก็จะเกิดปัญหาลักษณะประมาณนี้เนาะนะครับก็จะต้องรัดกุมนะครับเพราะนั้น ใครที่จดทะเบียนกลุ่มไว้อยู่แล้วนะครับใครที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลไว้อยู่แล้วเป็นวิสาหกิจชุมชนอยู่แล้วมันก็จะง่ายครับเพราะตอนนี้มันก็จะผ่านไปในนามวิสาหกิจชุมชนแต่ถ้าใครยังไม่จัดตั้งหรือจัดทำก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เดี๋ยวจะให้คำแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับโดยมีต้นแบบของคนที่ทำอยู่แล้วก็มีอยู่เยอะนะครับผมเองนะครับก็ ไม่เคยถือเงินเยอะขนาดนี้นะนะครับไม่เคยเงินผ่านมือเยอะขนาดนี้นะครับเงินจำนวนเอาพูดง่ายๆว่าผมผ่านมือผมเนี่ยนะครับครั้งแรกเนี่ยมันจะต่ำกว่าร้อยล้านนะครับนะครับแล้วมันจะเป็นมูลค่าเพิ่มถึงหมื่นหมื่นล้านนะครับซึ่งเงินในระบบกระแสระบบนะครับที่จะมาจัดการในโครงงานเนี้ยนะครับ มันเป็นแสนห้าหมื่นล้านถ้าใครตามคลิปผมหรือตามโพสต์ผมก็จะเห็นเนาะอันนี้มันจะเป็นปรับแสงอัตโนมัตินะนะครับอาหารมาทางนี้นะครับ ก็ เนี่ยฮะก็เงินไม่เข้าใครออกใครเนาะนะครับ โดนหมดครับโดนหมดโดนหมดเพราะนั้นต้องการป้องกันระมัดระวังครับก็จะประมาณนี้ ติดตามงานเรื่อยๆนะครับคนที่เตรียมงานอยู่แล้วนะครับองค์กรนะครับที่เตรียมงานอยู่แล้วคือผมเนี่ยนะครับพอดีลมาปุ๊บนะครับเงินเข้ามาปุ๊บนะครับผมโทรหาจัดการเข้าไปหานะครับใครที่มีเตรียมความพร้อมก็จะได้รับโอกาสนั้นเร็วกว่าเพื่อนแต่ถ้าใครยังไม่เตรียมความพร้อมก็ผมต้องปัดไปนะครับปัดปัดไปต่อแถวใหม่ต่อแถวใหม่นะครับเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ที่มันจะต้องรวดเร็วเพราะ ตัวเนี้ยมันจะกระเพื่อมหนักมากนะครับนี่สิ่งที่ห่วงก็คือนี่แหละครับกำลังคนที่ทำงานเนี่ยนะครับ มันกระเพื่อมด้วยเม็ดเงินที่จ่ายจ่ายลงไปตลาดไม่ต้องห่วงนะครับตลาดเข้ามาเนี่ยเยอะมากอยู่แล้วนะครับต่อยอดมองถึงวันเอ่อเราถึงมองถึงเรื่องการลงทุนเป็นโรงงานเนี่ยผมพูดย้ำหลายๆคลิปนะ โรงงานลงแน่นอนทำแน่นอนครับอาจจะซื้อโรงงานเก่าที่มีอยู่แล้วมา โมดิเวต ใหม่นะครับนะครับลงเครื่องจักรใหม่ก็ได้นะครับหรือจะสร้างโรงงานใหม่อันนี้ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขการ พิจารณาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็โรงงานขนาดเล็กรองรับหนึ่งตันสองตันไม่เกินสิบตันเมล็ดแห้งเนี่ยครับแล้วก็ผลิตเป็นพรีเมียมเนี่ยครับก็อันนี้เตรียมไว้อยู่ในระดับหลายๆประเทศตลอดถึงตลาดส่งออกเมล็ดแห้งอันนี้ก็ดีลไว้อยู่แล้วนะครับ ไว้ไว้ก็ต้องมาบริหารการจัดการตรงนี้ประมาณนี้นะครับเริ่มต้นก็สิบล้านต้นเนี่ยผมเชื่อว่าแป๊บเดียวครับเข้ามาเต็มแล้วอาจจะมีตามมาอีกในจำนวนที่เหลือนะครับยี่สิบ สามสิบรวมไปถึงห้าสิบแล้วการขยายปลูกเพิ่มในปีในปีหน้าเนี่ยเห็นเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับ นี่ก็คือต้องเข้มงวดในการบริหารจัดการพอสมควร คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ใครสงสัยก็สามารถโทรมาตามโปรไฟล์เบอร์โปรไฟล์ผมนะครับอีกทีหนึ่งนะครับสามารถติดต่อมาได้เบอร์เก่าผมไม่ได้เปลี่ยนเอ้ยไม่ได้เปลี่ยนออกจากรูปโปรไฟล์เก่าๆที่เป็นโพสต์เก่านะครับที่ลงศูนย์หกห้า สองห้าสี่ห้าเก้าสี่หกนะครับอันนั้นเบอร์เก่าเนาะนะครับผมระงับการใช้ไปเรียบร้อยเป็นเบอร์ใหม่ศูนย์แปดหนึ่ง แปดเก้าสามสามสี่สองหนึ่งเห็นไหมเบอร์ใหม่ยังจำไม่ค่อยได้อยู่เลยศูนย์แปดหนึ่งแปดเก้าสามสามสี่สองหนึ่งครับประมาณนั้นนะครับที่จะโทรเข้ามาติดต่อได้นะครับผมก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเบอร์เนาะนะครับในภาวะที่ตัวเองเจอวิกฤตมันก็เป็นรายเดือนนะครับมันก็เจอปัญหานะครับผมก็ต้องระงับเบอร์นั้นไปนะครับไม่ใช่ระงับครับค้างจ่ายเขานะครับยังไม่ต้องไปเคลียร์อยู่นะครับค้างจ่ายเขาเปิดเป็นเบอร์เติมเงินแล้วเห็นไหมธุรกิจเราพันล้านนะครับใช้โทรศัพท์เติมเงินวันที่เรา เอ่อเจอปัญหาเนาะนะครับเราไม่นิ่งเฉยจนได้รับโอกาสเดี๋ยวได้เงินการเงินเข้ามาหลายๆอย่างครับก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังมากขึ้น อดีตคือประสบการณ์นะครับ ปัจจุบันคือสิ่งที่จะทำให้อนาคตที่ดีขึ้นนะครับไม่สามารถไปแก้ไขในอดีตได้เนาะ นะครับประมาณนี้ครับเอออ้อหลายคน หลายคนถามมาเรื่องเงินว่าเออระบบการเงินนี้ไม่เคยเห็นจริงๆคนที่เขาอยู่ในโครงการการทำเงินนะครับ เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับ เหล่านี้ คนจะรู้แล้วอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยนะครับระบบนี้จะเข้ามาเทสแทนเรื่องสกุลเงินต่างๆนะครับเงินเงินเงินใบต่างๆเนาะเพราะว่าผมไม่ใช่ที่ผมที่เดียวที่ที่ได้เลือกสัมผัสเรื่องนี้นะครับหลายๆคนได้สัมผัสเรื่องนี้แล้วนะครับหลายๆผู้ลงทุนก็จะสามารถสัมผัสเรื่องนี้ได้นะครับต้องปรับตัวให้ทันในยุคโซเชียลนี้ไอ้ในยุคนี้นะครับ ยุคโลกเร็วมากนะครับเพราะนั้นปรับให้ทันแล้วต้องเข้าใจให้ให้ให้ทันด้วยไม่เสียโอกาสนะนะครับการเงิน โอ้เข้ามาค่อนข้างจะหลายอย่างการตลาดการลงทุนในประเทศไทยเข้ามาเยอะครับสิ่งที่พวกเราต้องปรับตัวคือนะครับเรียนใฝ่รู้ครับเนาะนะครับพบกันในคลิปหน้าครับใน การทำคอนเทนต์ต่างๆก็ดูในโพสต์ของ Facebook ว่าผมจะพูดเรื่องอะไรในช่วงเช้าผมจะ เป็นตัวเกริ่นไว้เพื่อ จะได้มาพูดต่อถ้าใครอยากจะให้ผมพูดเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ นะครับคอมเมนต์ได้นะครับเห็นมีประโยชน์หลายๆคนกดแชร์เขาขอขอบคุณมากๆครับได้แชร์ออกไปเห็นไหมฮะหลายๆคนที่ แชร์ให้คนอื่นได้รู้หลักบางคนก็ต้องถึงขอบคุณเพราะว่าเขา ถ้าวันนั้นเขาไม่ได้มาติดตามข้อมูลข่าวสารเขาก็ถอดใจเขาอาจจะทำลายต้นโกโก้ที่เขานั่นไปแล้วก็ได้นะครับหลายคนก็ถอดใจตอนนี้ก็กลับมาดูแลกันมากขึ้นครับทีนี้ก็อยากให้มีราคาที่มันเป็นไปได้นะครับผมก็ผลักดันเรื่องนี้อยู่ทำเรื่องนี้อยู่นะอดใจรอนิดนึงครับ พยายามครับอย่างรัดกุมเนาะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ